สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันนี้ก็เป็น วันแรกในรอบ หลายๆเดือนเนาะตั้งแต่ล็อกดาวน์มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะออกไปเดินเล่นนะคะเพราะว่า ปกติเนี่ยเราก็จะไปแต่เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะทุกๆวันจันทร์ก็คือจะไปกันตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้าเนาะ อาทิตย์ละครั้งนะคะที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่วันนี้เนี่ยก็จะเดินไปเดินเล่นนะคะเพราะว่าเอ่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือฝนมันตกตลอดเลยแล้วก็วันนี้แดดดีมากเมื่อวานวันนี้แล้วก็น่าจะพรุ่งนี้อีกวันที่แดดดีนะคะก่อนที่อาทิตย์หน้าเนี่ยดูในพยากรณ์อากาศนะคะก็เหมือนว่าหิมะจะตกด้วยเนาะวันนี้ได้โอกาสดีก็เลยเดี๋ยวเรา ออกไปเดินเล่นกันนะคะสำหรับ outfit วันนี้นะคะก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นเสื้อไหมพรมนะคะอันนี้สั่งจากเว็บ Shein นะคะตัวละประมาณสิบยูโรเนาะแล้วก็ แจ็คเก็ตนะคะ puffer jacket ตัวนี้ก็ จากเอ่อ Shein เหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะก็ตัวนี้ประมาณยี่สิบหกยูโรนะคะ คือ costume เกือบทุกอย่างก็จะจากเว็บ Shein หมดเลย อันนี้ก็คือความอากาศดีนะคะของเช้าวันนี้นะคะหลังจากที่เรา อยู่กันด้วยความมืดมิดมาตลอดเวลาเนาะ และเราก็คิดว่านะคะวันนี้เนี่ยเอ่อ ก็น่าจะมี หลายๆบ้านหลายๆครอบครัวนะคะออกมาเดินเพราะว่าอากาศดีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแถวบ้านนะคะ อันนี้คือรูปปั้นนะคะที่เขาเพิ่งเอามาตั้งไว้ไม่นานนะคะเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นอะไร Der Schiersteiner Stift Raffbeller นะคะ อากาศตอนนี้นะคะทุกคนก็น่าจะประมาณเอ่อ ลบหนึ่งลบสองประมาณนั้นนะคะแต่ว่าตกบ่ายๆเนี่ยก็จะ ประมาณ สี่ห้า องศานะคะตอนนี้เช้ามากก็จะแบบค่อนข้างหนาวนะคะทุกคน และยิ่งแถวนี้เนี่ยคือมันติดแม่น้ำด้วย คือลมจากแม่น้ำเนี่ย ก็จะ ทำให้แบบความหนาวมันมากขึ้นอะไรเงี้ย ฟันออกปากปกตินะคะเวลาประมาณนี้เนี่ยก็จะมีแบบเด็กๆนะคะออกมา เดินเล่นมาเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเงียบไม่มีเลยอาจจะเป็นเพราะว่า อากาศหนาวเกินไป มีห่านด้วย ก็เดี๋ยวจะต้องเข้าไปซื้อกาแฟนะคะ กับขนมปังเนาะที่เบเกอรี่นะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องใส่มาสก์นะคะ เบเกอรี่ ร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่เราอะมาทุกวันอาทิตย์ เพราะว่าปกติเนี่ย ร้านเบเกอรี่เนี่ยวันอาทิตย์เขาก็จะปิด วันเสาร์เขาก็จะเปิดแค่ครึ่งวันใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะเปิด จันทร์ถึงอาทิตย์เลย แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะปิดประมาณ เอ่อ บ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นที่เดียวที่สามารถหาซื้อขนมปังได้ ในวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าก็ต้องเดินมาไกลหน่อย นะคะ แต่ว่าก็โอเคแหละ ถือว่า ได้เดินออกกำลังกาย จะได้แบบไม่อยู่บ้านไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ร้านชื่อว่า เชอร์นะคะ ทำไมเงียบจังเลยวันเนี้ย เหมือนไม่มีใครต่อคิว หรือเขาปิดหรอหรือยังไง ก็คือตอนนี้นะคะเรา ซื้อเอ่อขนมปังแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ซื้อกาแฟคนละหนึ่งแก้วเนาะ แล้วก็ซื้อขนมปังอีกคนละชิ้นสองชิ้นนะคะ ก็สำหรับไว้กินเป็นอาหารเช้าเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับบ้านกันนะคะทุกคน ตอนนี้ได้กาแฟหนึ่งแก้ว ก็คือกาแฟแบบร้อน ก็คือรู้สึกสบายมือมาก เพราะว่ามืออุ่นมาก เจอแมวทุกคนแมว Vorsicht Vorsicht ทุกคนเห็นไหม แมว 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 วิ่งไปนู่นแล้ว คือน่าจะเป็นแมวที่อยู่ ตึกเนี้ยทุกคน เขาน่าจะ ปล่อยออกให้มา มาให้มันเดินเนาะ แบบให้ออกมาเที่ยวเล่นอ่ะ แล้วเดี๋ยว สายๆนางก็คงจะเดินกลับเข้าบ้านนาง แมวอ้วนมาก ขนฟูมากทุกคน ตอนนี้ก็คือ แดดออกแล้วนะคะทุกคน มันคือสวรรค์มากๆนะคะ ของคนที่อยู่เมืองหนาว ก็คือปกติเนี่ย หน้าหนาวเนี่ย เอ่อ กลางวันมันจะสั้นมากนะคะ คือประมาณแบบ แปดโมงเก้าโมง คือยังมืดอยู่นะคะ แล้วก็แบบสี่โมงเย็นนี้ก็คือพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะทุกคน การได้เจอแดดในหน้าหนาวเนี่ย มันคือความสุขอย่างหนึ่งเลยนะคะ ดูนะคะทุกคนหนาวขนาดนี้เนาะ ยังออกมา ขับเรือยังออกมาแบบ พายเรือกันนะคะ คือแบบ คนดอยนี่มันดอยจริงๆว่ะ หนาวจะตาย ตอนนี้นะคะทุกคนแดดออกแบบแดดดีมากๆแล้วก็คืออุ่นมากๆนะคะ ก็คือ มันหนาวก็จริงทุกคนแต่พอมันมีแดดอ่ะมันก็จะมีความอุ่นขึ้นมานะคะ คือมีความสุขมากคือไม่ได้เจอแดดแบบนานมากแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ กำลังจะ เดินนะคะเดินก่อนสักรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ คือเดินเดินสะสมเอาไว้นะคะเพราะว่ากว่าที่จะคิดจะออกจากบ้านกันอีกรอบเนี่ยก็คือจะอีกนานมากอ่ะเออ ด้วยความที่ไม่อยากพาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอยู่บ้านนะก็จะดีที่สุดก็จะออกมาแค่ตอน เอ่อไปซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนะคะวันนี้ได้มีโอกาสออกก็เดินสูดอากาศให้เต็มปอดนะคะ เราไม่รู้ว่าทุกคนจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะคะว่า น้ำเนี่ยมันกลายเป็นน้ำแข็งนิดๆนะคะแบบเป็นเหมือนกับน้ำแข็งที่อยู่บนผิวน้ำอะไรเงี้ยลองสังเกตดูดีๆเนาะ นะคะทุกคนแม้กระทั่งน้ำที่ขังอยู่ใน ในบ่อในเขาเรียกอะไรที่น้ำขังก็ยังแบบอีเหี้ย ก็ยังแบบเป็นน้ำแข็งนะคะ คิดดูว่าอากาศหนาวแค่ไหน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ทางลัดนะคะไปถนนใหญ่เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเดิน ไปที่ถนนใหญ่แล้วก็ เข้าบ้านกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแถวบ้านนะคะช่วงสายๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคือฟ้าสวยแดดดีมาก ผู้คนก็ ก็คือถ้าเป็นบริเวณแม่น้ำเนี่ยคนก็จะเดินเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อแถวบ้านคนแหละ แถวชุมชนนะคะก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ You close uh Wohnzimmer tour? <sighs> Yeah, I think the cat already wait at the front of the door.
Yeah. They saw us, I just shut down.
Be careful. Be careful.
Tut, tut, tut. Nein. Rein, rein. <laughs>
Katze, Katze. Hey, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, okay. This one is run out. Taylor Taylor อ้าว ไปแล้ว เดี๋ยวเรานะคะจะมารีวิวขนมปังที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราเลือกมาเป็นเอ่อขนมปังอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันก็จะเป็นขนมปังแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตที่เป็นเม็ดๆนะคะ อยู่ข้างในนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้มันเย็นมากทุกคน เพราะว่าเราแบบเดินมานะคะ จากข้างนอก แล้วมันก็แบบแอบแข็งนิดนึง แต่ว่าในความแข็งอะข้างในเนี่ย คือมันก็ยังจะนุ่มๆอยู่นะคะ คือมันไม่ได้แข็งแบบแข็งน่ารังเกียจอะคือมันแข็งแบบยังมีความนุ่มอยู่ข้างใน คิดว่า ถ้าใครอยากจะกินแบบ เอ่อ อร่อยอร่อยนะคะ ก็ควรจะเอาไปอุ่นสักนิดหนึ่งเนาะ นั่นแหละ พอถ้าเราอุ่นเนี่ย คิดว่าช็อกโกแลตที่มันเป็นเม็ดๆอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าจะแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ มีความ มีความละลาย แล้วก็น่าจะอร่อยกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือ เราโอเค เราสามารถกินได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็ถือว่าเป็นขนมปังที่ค่อนข้างจะอร่อยทีเดียวเนาะ ถ้าใครได้มีโอกาสมานะคะ แล้วก็เอ่อได้ไปร้านเบเกอรี่เนาะ บางที่มันก็อาจจะมีหรือว่าบางที่มันก็อาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าไปเจอนะคะ แนะนำว่าลองซื้อกินดูอร่อยมาก โอเคนะคะทุกคนก่อนที่เราจะปิด vlog กันไปวันนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ เสื้อกันหนาว จาก Shein นะคะ จากเว็บ Shein ตัวนี้เนี่ยตัวละ ยี่สิบหก ยูโรนะคะ ไม่ใช่ ยี่สิบหก จริงๆ คือ ยี่สิบ ยูโร แล้วก็บวกค่าส่งบวกค่าอะไรเงี้ยก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ยูโรนะคะ นั่นแหละจะบอกว่ามันดีมากทุกคนคือมันอุ่นมาก คือเห็นไหมข้างนอกอ่ะมันจะเป็นหนังอย่างนี้ใช่ป่ะคะคุณสมบัติที่ดีของมันก็คือพอมันเป็นหนังแบบนี้มันก็สามารถกันน้ำกันฝนได้นะคะ ซึ่ง material ข้างในนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนผ้าล่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นข้างในมันน่าจะบุขนเป็ดนะคะ เออ นั่นแหละ แล้วมันอุ่นมากทุกคนคือ คือมันเกินราคา ยี่สิบ ยูโรนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าข้อเสียของมันนิดเดียวนะคะ ก็คือด้วยความที่มันเป็นหนังใช่ไหม เวลาออกไปข้างนอกอะโดนความเย็นอะเวลามือเราไปโดนเงี้ย มันก็จะเย็นมากด้วยความที่มันเป็นหนังนะคะ แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะว่าเราใส่ถุงมือหรือว่าเราเก็บถุงมือไว้ในกระเป๋าอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะรีวิวนะคะ เสื้อกันหนาวเอ่อ puffer jacket นะคะ จากเว็บ Shein ตัวละ ยี่สิบ ยูโร ดีมากทุกคนไปตามกันนะคะ สำหรับ vlog สั้นๆวันนี้นะคะ เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน vlog หน้านะคะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ห่างห่างไกลจากโควิด กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ออกไปนอกบ้านนะคะ ก็อย่าลืมใส่มาสก์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ สวัสดีค่ะ